สวัสดีครับ สวัสดีพี่น้องสายกัดทุกคนนะครับผม อยู่กับผมในช่องนุทำไปเรื่อย Channel นะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูสายกัดนะครับผมลูกผสมนะครับผม จะเป็นปลาที่ผมสั่งมากัดนะครับผม แล้วก็ตัวไหนที่ชนะผมก็จะเอาไว้ทำพ่อพันธุ์ต่อนะครับผม นี่นะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นสายฮอลแลนด์นะครับผม วันนี้ก็จะพามาดูวิธีการวนน้ำปลาวิธีการวนน้ำปลาออกกัดนะครับผม นี่นะครับ <coughs> ก็จะมีนะครับนี่ ประมาณนี้นะครับผม ผมก็จะวนอยู่ที่ประมาณครึ่งชั่วโมงนะครับผมสามสิบนาทีนะครับผมแล้วก็วนเสร็จนะครับผม วนเสร็จผมก็จะมาไล่ปลาแม่นะครับผม จะมาไล่ปลาแม่ต่อนะครับผมสักห้านาทีนะครับผม แล้วก็จะเอาไปพักพักแล้วก็ ให้อาหารนะครับผม เรื่องอาหารนี่ไม่ต้องให้เยอะนะครับผม เราต้องควบคุมอาหารเขานะครับผม ไม่ให้เยอะเกินไปไม่ให้ท้องเขาใหญ่เกินไปนะครับผมให้พอดีนะครับผม ผมจะเป็นที่ไส้เดือนน้ำนะครับผม ให้วันละตัวสองตัวนะครับผมออกกำลังกายแล้วก็พักห้านาทีแล้วก็ถึงให้อาหารนะครับผม ตัวนี้ก็จะเป็นลูกเพาะนะครับผมปลาบ่อนะครับผมปลาบ่อลูกเพาะนะครับผมลูกผสมเหมือนกันนะครับผม นี่ครับนี่ครับผม ส่วนนี้ไปนี่ก็จะเป็นปลาที่สั่งมากัดนะครับผม วันนี้ผมก็จะเอาเขามาออกกำลังกายนะครับผม สักสามสิบนาทีนะครับผม ครึ่งชั่วโมงครับสองตัวนี้นะครับผม สายกัดนะครับผมนี่ครับผม ตัวนี้ก็จะสั่งมากัดนะครับผมจะเป็น เค สอง นะครับผม ตัวนี้ก็สั่งมากัดเหมือนกันครับผม จะเป็นบ่อสี่สิบเก้านะครับผม ตัวนี้คู่กันมาครับผม กับตัวนี้ชนะมาแล้วครับผมหนึ่งปากนะครับผมตัวนี้ครับผมเราก็จะมาวนสองตัวนี้กันเลยนะครับผม โอเคเราจะไปปิดตัวนี้ไว้ก่อนนะครับผม นี่โอ้โหเขาตีแล้วเขาตีแล้วเขาห้าวแล้วโอเคครับครับ ต่อเลยนะครับผม หลังจากที่เราทำการตักปลามาใส่ที่เราเตรียมไว้นะครับผม แล้วก็จะมีไม้แบบนี้นะครับผม วันนี้บรรยากาศดีนะครับผม ฝนตกลินนะครับผม บรรยากาศดีมากนะครับผมนี่ครับเราเราก็ทำการบนไว้เลยครับผมสิบรอบพอนะครับผม ไม่ต้องแรงนะครับผม ธรรมดานะครับผม ก็ประมาณนี้นะครับผม สำหรับสายกัดเราครับผม ทำให้ปลาเราแข็งแรงนะครับผม เวลาออกกัดจะไม่ได้ตายน้ำนะครับผม จะไม่จมนะครับผม ประมาณนี้นะครับผม ต้องหมุนแรงนะครับผม สักสิบรอบนะครับผม สักครึ่งชั่วโมงนะครับผม วนไปแล้วก็วนกลับนะครับ ก็ เสร็จแล้วก็ไปไล่ปลาแม่ต่อนะครับผม คลิปนี้ก็ฝากไว้เพียงเท่านี้นะครับผม ประมาณนี้นะครับ